สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยกับแม่ปอนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็พรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะพรุ่งนี้จะทำ อ่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นร้านใหม่นะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของนะคะกำลังเตรียมของที่จะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าตอนนี้คือ อ่ากำลังทำกับข้าวนะคะกำลังทำกับข้าว เพราะว่าแม่คิงอะไรก็มาน้องแน็กน้องทีมแล้วก็น้องเอ็มอะไรก็มานะคะ เพราะว่า <coughs> ขนของ มาจัดงานช่วย แต่ว่าตอนนี้คือทุกคนยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยก็เลยไปซื้อกับข้าวนะคะ เดี๋ยวไปดูเมนูกันค่ะว่าวันนี้มีเมนูอะไรนะคะ อืมพ่อครัว พ่อสวัสดี เอฟ ซี หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาตาเจาไปถืออย่างนั้น
ถึงเธอขวดเดี๋ยวเมื่อคืน
บ้าเด้อฉันขวดทางล่าง อันนี้น้องแน็กค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ทำกับข้าวอะไรคะอันนี้ต้มอย่างเฮ้ย
ต้มปลาจ้าต้ม
ต้มปลานิลเนาะต้มปลานิลอันนี้ทอดอะไรแน็ก
ต้มปลา ไก่ทอดจ้า
อันนี้ไก่ทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดตัดบก ปกติก็คือแบบว่า เวลามีการมีงานเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้องแน็กส่วนมากจะได้เป็นเชฟเพราะน้องแน็กทำกับข้าวอร่อยนะคะทุกคน
ใช่จ้า ไม่อร่อยก็ไม่ต้องกิน กินได้ก็กิน
<laughs> มา มาเฮ็ดกับข้าว แล้วก็ตอนนี้อ่า น้องแน็กก็เปิดเปิดเพจแล้วนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้น้องแน็กเปิดเพจแล้วชื่อเพจอะไรคะแน็ก
ช่างแต่งหน้าขี้เมาจ้าพี่น้องฝากเลยด้วยจ้า
ช่างแต่งหน้าขี้เมานะคะ ไปกดติดตามได้เลย
เป็นชื่อช่องซื่อๆเด้อพี่น้อง เป็นชื่อช่องเฉยๆว่าช่างแต่งหน้าขี้เมา แต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่
เอาเหรอ มันเอาถ้าไม่เมามันก็ตั้งไม่ได้เด้
เอาเราตั้งแบบว่าขำๆน่ารักน่ารักใช่ว่าคนจะได้จำได้ว่าเป็นช่างแต่งหน้าขี้เมาเอาตกลง
ขำๆหรอ อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ปอขึ้นอ่าหน้าเพจให้นะคะ เดี๋ยวก็ฝาก เอฟ ซี ไปกดติดตามด้วยนะคะ
จ้า
น้องแน็กก็เป็นทีมอ่า ทีมช่างแต่งหน้านะคะ ทีมช่างแต่งหน้าที่ไปทำงานกับแม่ปอ แล้วก็ช่วงโควิดก็เพิ่นกับให้ขึ้นเต้นน้ำพี่น้องก็เลยเดี๋ยวเทิงเต้นเทิงแต่งหน้านะคะ
เราจะเป็นดารา
ก็เลยได้เป็นดาราช่างแต่งหน้าขี้เมา อุ้ยพี่น้องมึงต้มปลาเป็นแซ่บเลย กำลังต้มปลานิลแบบต้มยำเด้อ แล้วก็จะทอดไก่นะคะ เดี๋ยวไปหาแม่คิงกันค่ะ นี่ค่ะ เอา น้องเอ็มนะคะต่อมาฟังนี่นักสิเห็นนะยังไง น้องเอ็มขนของมาช่วยนะคะ ตอนนี้ก็คือขนพวก
อันอิหยังก็แม่น
พระเนาะใช่ ก็คือเสร็จนี่ก็จะไปซ้อมเต้นต่อเนาะอันนี้อันนี้อันนี้ดัดหรือว่าทำอะไรคะ
ดัดค่ะ
อ๋อดัดเหรออืมให้ให้มันให้มันหนาขึ้นใช่ไหม
ก็เออแบบให้มันปกปิดหัวนี่แหละค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือ
แม่ปอก็ไปดัด
นะน้องเอมมี่นะคะ น้องเอมมี่ก็จะเป็นแบบว่าแสดงตลกใครที่เห็น
โอ๊ย
วันวันอะไรนะ Happy Birthday พ่อต้อมน้องจิน น้องจินเอาพูดบอกบอกขึ้นน้องจินนะ
อย่าดึงแกนจินหลายแกนจินยังน้อยโย
เดี๋ยวเสียงดิมึงแหบกินเหล้ามึงคือแหบเนี่ยเฮ็ดเอาบ่
เสียงกินเหล้าแหบ
อื
บ่แม่นแหบโดยกำเนิดเดะ
ม
เสียงกินเหล้าแหบ
อืมเพิ่นจะได้ feel ได้อพี่น้องถ้าเพิ่นเต้นเพิ่นยังเพิ่นต้องสร้าง feel เพิ่นบ่ปวดแข้งปวดขาได้บ่น้อย
ก็ปวดอยู่แต่ก็อดเอา
อืมม่วนหลาย
ก็งามเนาะ ก็เลยอด เอา
มีช่องทางการติดต่อไหม
มีค่ะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ น้องเอ็มตัวโต แล้วก็แฟนเพจน้องเอ็มตัวโตค่ะ
ค่ะแล้วช่อง YouTube นี่เดือนหนึ่งลงกี่ครั้งคะ
สองเดือนลงเทื่อหนึ่ง <laughs>
เออกับลงใน เอฟ ซี คือฮอด
เดี๋ยวก็จะ เออ เฮ็ดลงอยู่จ้า ก็โดนโดนก็ลงเทื่อหนึ่ง
จ้านะคะเดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะรถแม่คิงแม่คิงกับขนของมาให้นะคะ นี่ ก็เป็นอันนี้ยังไม่ได้ไปจัดในบ้านนะคะเพิ่งขนมาก็ขนลงนะคะตอนนี้ก็จะเป็นอาสนะแล้วก็ ที่ที่นั่งพระนะคะตอนนี้ โต๊ะหมู่บูชามีครบเลยนะคะ ขอบคุณแม่คิงมากๆนะคะแม่คิงก็แม่ปอกับซอยงานกันตลอดพี่น้องค่ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูตอนที่เสร็จด้วยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในค่ะว่าจะตั้งตรงไหน เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกันค่ะเอ้านี่ไงแม่คิง
อ๋อสวัสดีค่ะ
แม่คิงนะคะอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวแม่แม่คิงกำลังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะคะ
สวัสดีแม่ปอ สวัสดีแม่ปอค่ะ ไปดูข้างในนะคะแม่ปอเคลียร์สถานที่นะ
อืม อันนี้เคลียร์ออกมานะคะหุ่นตอนแรกก็จะโชว์อยู่หน้าบ้าน นะคะอันนี้ก็เป็นผลงานนะคะ ผลงานชุดร้านแม่ปอเป็นนางเอกช่องสามน้องตูนค่ะ น้องมะนาวสอนศิลป์ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานนะคะผลงานแม่ปอ นะคะเอามาใส่ร้านนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องชุดอยู่ฝั่งโน้น อ่าพอดีจะทำบุญเลี้ยงพากันเลยค้นๆอัดๆกันไปข้างในนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มีในบ้านอีกนะคะ <laughs> นี่นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ทำบุญนะคะตรงนี้อยู่ข้างหน้านะคะก็เลยเคลียร์ของออกหมดเลยนะคะตรงนี้ นี่นะคะพี่น้องน้ำพักน้ำแรงจากการที่ทำงานอยู่แสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะในช่วงโควิดบ่คิดว่าโอกาสจะได้หลายปานนี้นะคะเนาะ ได้สร้างบ้านเป็นหลังสินะคะนี่ก็เป็น นะคะเดี๋ยวแม่คิงกับน้องเอ็มแล้วก็น้องๆกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะมาจัดตกแต่งสถานที่นะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนตกแต่งสถานที่กันเลยค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ โอ้ยแมงมันพี่น้องมาเด้อมากินข้าวก่อนก่อนสิเฮ็ดงานนะครับพี่น้อง นี่ไก่ทอดหอยแครง
ตำมะม่วงเหรอ
ต้มปลาพี่น้องอืม
ไม่ได้ตำมะม่วง
ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ส้มตำนะครับพี่น้อง
ม่วงเส้นบกฮุงนะ
ตำมะม่วงค่ะเมียอย่าเข้าใจ
ตามมา ส้มตำ น้องแน็กน้องทีมน้องเอ็มนะคะกำลังกินข้าวกัน
อืมวัน
แม่คิง
สวยสุดค่ะสวัสดีค่ะ
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันก่อนจะไปเฮ็ดเวียกนะคะ ตอนนี้แม่คิงก็กำลัง จัดสถานที่ ตรงทำบุญนะคะ ไม่ออกคำแสงทองฟินแลนด์ตัวพี่น้อง
เออ
นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ น้องทีมก็กำลังขนเข้ามา <coughs> ข้างใน
คือเหล่าเอาเสบียงไม่ต่างกัน
แน็กมาจาก
ถูกมันก็มีอันเดียว
อืม
ถูกมันก็มีอันเดียว
เอาหูก็เลย
จะมาปากถูกกันจะหามาปากถูกกับเทียนกับแจกัน
ถ้าต้องถ้าต้องมีแจกันเล็กๆไปไปซื้อถ้วยเลยถ้วยถ้วยเก๋
อืม
เออเดี๋ยวลืมไปเอาพาร์ทที่แม่อาร์มให้ด้วยตอนเย็น
อืม
นี่นะคะก็
อื
แล้วผม
เสร็จแล้ว
ม
แล้วนึงนะครับปูพรมก่อนนะคะ
เดี๋ยวปูพรมนะคะ
ปูพรมสีขาว
มา คือเทีย คือเขาออกหรอ
มาค่ะ
ไม่ได้สีเลย
ปูสองผืนไปเลย
สีฟ้าอะไรเนี่ยปูใส่สัง
สีฟ้ากับสีปูโย
นี่แบบสีเท่า
เอาสีฟ้าปูหันบ่
ปูกลาง
อืมลองสีฟ้ามาปูกันดู
เออ
ปูปูปูละ
ปูใต้เนาะ
เออปูลายตั้งได้ไหม เออ
เอาละเอาตัวซองเนี่ยไปต่อหันบอก ซองอันนี้ปูอยู่บอก
ๆแล้วก็สนั่นนะปูเบิดเลย
บ่ปูเบิดโหลดแขกมาโหลดงานตุบของสิเป็นคือฉันเลยเธอเบิ่งที่
เธอนั่งกินเหล้าไหม
ตุบของมันจะดำได้พี่ มาลงอยู่ของของ
นี่ค่ะก็เตรียม พื้นที่นะคะเตรียมพื้นที่ทำบุญพรุ่งนี้เช้านะคะก็เป็น ตรงเลี้ยงพระนะคะพี่น้องค่ะ โดยแม่คิงและน้องๆทีมงาน นะคะตอนนี้เพิ่นก็สิออกไปซ้อมเต้น ออกไปซ้อมเต้นตั้งสิกลับมาใหม่นะคะตอนเย็นๆนะคะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็จัดตรงจัดตกแต่งสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็เป็นเบื้องต้นเดี๋ยวตอนเย็นๆแม่คิงแล้วก็ทีมงานจะเข้ามาอีกรอบนึงนะคะพี่น้องค่ะกับ นี่แหละค่ะทำบุญเล็กๆที่บ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณแม่คิงแล้วก็ทีมน้องๆด้วยนะคะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวอันพวกเต้นพวกยังกับสิมากลางต่อนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนเนาะยังไงก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe แม่ปอด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ